สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ คลิปนี้จะพาไปดูสูตรวิ่งบนสองตัวนะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะครับ ก็มาที่สิบหน่วยนะครับ ทั้งหมดยี่สิบหกงวดนะครับ ขออภัยครับ ทั้งหมดยี่สิบห้างวดนะครับ จากยี่สิบหกงวด ก็จะมีหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็หลังจากหลุดนะครับ ก็เข้ามายาวๆนะครับ เราก็มารับชมแนวทางไปพร้อมกันนะครับ สูตรนี้จะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้าสามนะครับ ขออภัยนะครับ ลมแรงนะครับ พัดลม ก็มาดูแนวทางกันเลยนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้เก้ากับหนึ่งนะครับ เด่นที่เก้ากับหนึ่ง ผลรางวัลออกศูนย์เก้าสามนะครับ เก้ามาในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้สี่กับหกนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งเก้าหกนะครับ หกก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรได้หนึ่งกับสามนะครับ ผลรางวัลออกห้าหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเข้าที่หลักสิบบนนะครับ แต่งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้ศูนย์กับสองนะครับ ผลรางวัลออกสี่ หนึ่งหนึ่งนะครับ งวดนี้หลุดนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับ ออกสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดมาหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาได้สองกับสี่นะครับ ออกหกสองห้า ออกหกห้าสองนะครับ สองมาหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาได้ห้ากับเจ็ดนะครับ ออกแปดเจ็ดสาม เจ็ดมาหลักสิบบนนะครับ งวดต่อมาได้ศูนย์กับสองนะครับ ออกเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์มาหลักสิบบนนะครับ งวดต่อมาได้สี่กับหกนะครับ ออกเก้าศูนย์หก หกมาหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาได้เจ็ดกับเก้าออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เก้ามาหลักหน่วยบน งวดต่อมานะครับ ได้หนึ่งกับสามนะครับ ออกเก้าศูนย์สาม สามมาหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาได้ศูนย์กับสองนะครับ ออกสองเจ็ดสอง สองมาหน่วยบนนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาได้ศูนย์กับสองนะครับ ออกแปดเจ็ดสอง สองมาหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาได้สามกับห้านะครับ ออกหกศูนย์ห้า ห้ามาหน่วยบน งวดต่อมาได้สามกับห้านะครับ ออกห้าสามศูนย์ ห้าหลักร้อยนะครับ สามมาหลักสิบบนนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ห้ากับเจ็ดนะครับออกสี่ห้าสาม ห้ามาหลักสิบบนนะครับ หกกับแปดออกเจ็ดแปดสองนะครับแปดมาสิบบน หกกับแปดออกสี่เจ็ดแปดนะครับแปดมาหน่วยบนนะครับ ศูนย์กับสองออกแปดหนึ่งสอง สองมาหน่วยบน ศูนย์กับสองนะครับออกสองศูนย์สองนะครับมาสองตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้สองกับสี่นะครับออกสี่สี่หก สี่มาหลักสิบนะครับ งวดต่อมาได้หนึ่งกับสามนะครับออกเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งมาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้แปดกับศูนย์นะครับออกเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้เจ็ดกับเก้านะครับออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับมาครบสิบหน่วยนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับ ได้ห้ากับเจ็ดนะครับออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับมาครบสิบหน่วย แล้วงวดต่อมาได้สี่กับหกนะครับออกห้าสี่สี่นะครับงวดนี้ก็มาครบสิบหน่วยนะครับ ก็เป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับหลังจากหลุดไปหนึ่งงวดนะครับก็เข้าต่อเนื่องมา ยาวเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดงวดติดนะครับ ระบายสีนะครับ เพื่อความสวยงาม นี่นะครับทางเดินของสูตรทั้งหมดนะครับยี่สิบหกงวดนะครับ <coughs> ขอไปครับ เรามาดูวิธีการคำนวณนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับสูตร วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักหมื่นหกครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับสิบหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับและหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะนำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับและบวกเพิ่มสองแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่สอง สอง หก สิบสองนะครับได้สอง ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะครับห้าบวกห้าเป็นศูนย์ หก สามสิบแปดได้แปดนะครับ เราก็จะได้สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกหก เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวก แปดเป็นสองนะครับ บวกเพิ่มสองแต้มก็เป็นสี่นะครับนี่นะครับที่ผมบอกว่า สองกับสี่มีความน่าสนใจนะครับ ก็พอชนกับสูตรนี้ที่สองกับสี่นะครับเลขในตำแหน่งสิบหน่วยบนนะครับ ยังไงทุกสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากเก็บข้อมูลไว้พิจารณากันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ดูแล้วถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ